หลวงพ่อเจ้าขา หนูเคยได้ยินว่า ไตรลักษณ์คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แต่ยังไม่แน่ใจว่าต้องปฏิบัติอย่างไรเจ้าคะ
เอิมดีมากโยมวาสนา ไตรลักษณ์ไม่ใช่ของให้ท่อง แต่เป็นของให้เห็นด้วยใจที่ตั้งมั่นและมีปัญญา หลวงพ่อจะไล่ให้ฟังทั้งสามลักษณะ และวิธีฝึกให้เห็นตามความเป็นจริงนะโยม หนึ่ง อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกไม่คงที่เปลี่ยนแปลงเสมอ แม้ความรู้สึก ความคิด หรือสุขทุกข์ในใจ ภาคปฏิบัติ ในการภาวนาให้เราดูว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วดับไป เช่น รู้ลมหายใจเข้าออก จิตฟุ้งซ่านถึงฟุ้งดับกลับมาอยู่กับลม อุปมาเหมือนดูเมฆบนฟ้าเปลี่ยนรูปตลอดเวลา อุปมาเหมือนคลื่นน้ำซัดฝั่ง ไม่มีลูกใดอยู่ค้าง อุปมาเหมือนเสียงเพลงที่ไพเราะ แต่ก็จบ อุปมาดั่งดอกไม้บานแล้วร่วง อุปมาดั่งอารมณ์รักโกรธที่ขึ้นลงเหมือนอุณหภูมิ ผลที่ได้ ใจเริ่มวางไม่ยึด เพราะรู้ว่าสุขก็ชั่วคราว ทุกข์ก็ชั่วคราว สอง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แม้สิ่งที่เรายึดว่าดี สุดท้ายก็ต้องเสื่อม แม้สิ่งที่เราพอใจ ถ้ามีมากเกินก็กลายเป็นภาระ ภาคปฏิบัติ เห็นว่าการพยายามบังคับให้สิ่งต่างๆเป็นไปดั่งใจ คือความเหนื่อย ลองปล่อยวางบ้าง แล้วจะรู้สึกเบา อุปมาดั่งคนแบกกระสอบข้าวขึ้นเขา เหนื่อยไม่รู้ตัว อุปมาเหมือนยึดแม่น้ำไม่ให้ไหล ยิ่งเหนื่อย ยิ่งล้า อุปมาเหมือนกอดน้ำแข็งไว้ ไม่ปล่อย ยิ่งนาน ยิ่งเจ็บ อุปมาเหมือนใส่รองเท้าคับทั้งวัน แล้วหาว่าโลกแคบ อุปมาดั่งคนตื่นนอนแล้วไม่ยอมลุก คิดว่านอนต่อจะหายเหนื่อย แต่ยิ่งขี้เกียจ ผลที่ได้ ใจเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เราแบก คือสิ่งที่สร้างทุกข์ พอวางได้ ทุกข์ก็เบาบาง สาม อนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ทุกสิ่งที่เราคิดว่า ของเรา แท้จริงไม่มีอะไรเป็นของเราเลย แม้แต่ตัวเราก็เป็นแค่การปรุงแต่งของธาตุขันธ์จิต ภาคปฏิบัติ เฝ้าดูความคิดความรู้สึก โดยไม่เข้าไปเป็นเจ้าของมัน ฝึกใช้คำว่า กำลังมีความโกรธเกิดขึ้น แทน หนูกำลังโกรธ อุปมาเหมือนดูหนัง ตัวละครร้องไห้ แต่คนดูไม่ร้อง อุปมาดั่งเงาในกระจก ไม่มีตัวตนจริง อุปมาเปรียบเหมือนบ้านเช่า เราอยู่ชั่วคราว ไม่มีสิทธิ์ยึด อุปมาเหมือนรถที่ขับ แต่ไม่ใช่ตัวเรา อุปมาเหมือนคลื่นในทะเล ไม่มีคลื่นใดเป็นทะเลทั้งหมด ผลที่ได้ใจเริ่มเบา ละความยึดมั่นในตัวตน ความเห็นผิดเปลี่ยนเป็นเห็นจริง สรุปการปฏิบัติไตรลักษณ์ เจริญสติ สังเกตความเปลี่ยนแปลง อนิจจัง เจริญสมถะ รู้เท่าทันความทุกข์ใจ ทุกขัง เจริญปัญญา เห็นตามจริงว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา อนัตตา